สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับวิจารณ์แหลกนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีซั่นที่สอง เริ่มเรื่องมาเนี่ยก็จะกล่าวถึงตัวของฟ่านเสียนเนี่ยกับบรรดาทัพทมิฬเนี่ยตอนนี้มาถึงเมืองเจียโจแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยต้องการตบตาผู้คนก็คือไม่ใช้ทางหลวงนะมีการลัดเลาะมาตามทางเรื่อยๆแล้วก็ตัวเขาเนี่ยตอนนี้ ได้ทิ้งม้าของตัวเองลงไปแล้วก็ได้ฝังกบเสื้อผ้าเขาแล้วรวมถึงกระบี่ราชันด้วยจะพกไปเพียงมีดสั้นนะครับตัวตัวหน้าไม้แล้วก็บรรดายาพิษต่างๆแล้วก็ฟ่านเสียนเนี่ยมีการเรียกว่า ปลอมแปลงโฉมหน้าตัวเองนะครับมีการเปลี่ยนหน้าตาผมว่า ในตอนนี้ คล้ายๆกันในเรื่องของเจาะเวลาหาจินซีที่ตัวของเส้นเซาหลงเนี่ยมีการปลอมแปลงหน้าตาผมคิดว่าผู้เขียนเหมานี่เนี่ยน่าได้แรงบันดาลใจนะครับจากเรื่องเจาะเวลาหาจินซีนี่แหละ เลยทำให้ตัวฟ่านเสียนตอนนี้มีการ ปลอมแปลงหน้าตานะครับแล้วก็มีการลอบเข้าไปในเมืองปะปนกับพวกประชาชนทั้งหลาย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมืองเจียโจวเนี่ยเป็นเมืองเขตการค้าทางทะเลที่เรียกว่าผู้คนคับคั่งนะครับการเดินทาง ไปมาภายในเมืองก็เป็นเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะ วุ่นวายพอพอสมควรทำให้ฟ่านเสียเนี่ยสามารถที่จะลอบไปเข้าไปในเมืองได้ หลังจากที่เข้าไปในเมืองเนี่ยเรียกได้ว่ามีการกล่าวบรรยากาศภายในเมืองเจียโจวเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะรุ่งเรืองพอสมควรนะครับเนื่องจากที่ว่าเขาเป็นเมืองติดทะเลมีการการค้าต่างๆเนี่ย ทำให้ร้านค้าต่างๆมีผู้คนมากมาย
อ่าต้องกล่าวเจโจก็เป็นเมืองเขาเรียกว่า เมืองเศรษฐกิจทางน้ำนั่นเองถ้าเปรียบเทียบนะมันก็จะคล้ายๆกับ ตัวเขาเรียกว่าเวนิสก็ประมาณนั้นเลยคือเน้นการค้าทางน้ำเนี่ยเป็นหลัก พูดง่ายๆคือทุกอย่างเนี่ยอิงจากการค้าจากทางน้ำจากทัพเรือเนี่ย เป็นหลักเลยที่นี่ก็เลยเลยเขาเรียกว่าเป็นแหล่งของทัพเรือนั่นเองนะสำหรับเมืองเจียโจ แล้วฟ่านเสียนเนี่ยสาเหตุที่ต้องปลอมตัวมาเนี่ยเขาอาจจะมีแผนการเด็ดๆอะไรสักอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ามาสืบความลับอะไรสักอย่างเนี่ยก็เลยจำเป็นที่ต้องปลอมตัวมานั่นเองนะครับ
อ่าหลังจากนั้นก็เรียกว่าฉากก็ตัดที่เป็นอ่าหอแห่งหนึ่งนะครับเป็นเหมือนหอนางโลมนี่แหละมีการติดโคมแดงข้างหน้าฟ่านเสียนก็มีการเดินผ่านหอตรงนี้แล้วก็มีการดูว่า น่าจะมีการจัดงานวันเกิดของผู้บัญชาการทัพเรือแดงเจียโจนี่แหละทำให้ตึกนี้ค่อนข้างที่จะ คึกคืนเป็นพิเศษนอกจากคึกคืนแล้วจะมีการเรียกว่ามีการ ตั้งเวรยามนะครับอย่างดีเพราะว่า งานวันเกิดในวันในครั้งนี้จะมีบรรดาพ่อค้าต่างๆแล้วก็บรรดาขุนนางเนี่ยเข้ามาในงานวันเกิดค่อนข้างมากมีการตรวจค้นดูทั้งกล่องของขวัญต่างๆเนี่ยว่าไม่มีใครที่พกอาวุธเข้าไป
ต้องกล่าวว่ามีการคุ้มกันอย่างหนาแน่นจากพวกบรรดาทหารเรือนะครับเพราะว่า งานนี้มันก็เป็นงานของเขาเรียกว่าขุนนางใหญ่คนหนึ่งที่จัดขึ้นมานั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยฟ่านเสียนเนี่ย ก็ได้เดินไปเรื่อยแหละหลังจากสำรวจเสร็จแล้วก็เดินไปเรื่อยจนไปถึงที่ตอกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ได้มีการส่งส่งสัญญาณหรือว่ารหัสลับส่วนตัวนั่นแหละส่งมาที่ตอกนั้นปุ๊บก็มีขุนนางคนหนึ่งโผล่มานั่นคือโหจี้ฉัง ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของเขานั่นเองนะครับสำหรับโหจี้ฉังโหจี้ฉังเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตัวฟ่านเสียนได้ส่งมาเพราะว่าต้องการให้มาสืบคดีที่เจียโจวนั่นเองนะครับก็ตัวเขามาเนี่ย ก็เป็นเวลากว่าหกเดือนแล้วนะที่โหจี้ฉังมาโหจี้ฉังสภาพตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นคนที่เรียกว่า สู้ผอมคนหนึ่งนั่นเองครับโหจี้ฉัง
อ่าต้องบอกว่าโหจี้ฉังเนี่ยมาที่แดนเจียงหนันเนี่ยมาที่เขตเจโจนะครับเพื่อที่จะมาสืบคดีเขามาได้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับแต่ว่าการหนึ่งเดือนที่มาเนี่ยไม่ได้มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ก็เรียกว่าเขาเรียกแทบไม่หลับไม่นอนทำให้สภาพของตอนเนี้ยเขามีสภาพค่อนข้างสู้ผอมเป็นอย่างยิ่งซึ่งตัวฟ่านเสียนก็ไม่ได้คาดหวังให้โหจี้ฉังทำการแก้ไขคดีนี้ได้อยู่แล้วเพียงแค่ประเด็นของเขาเนี่ยต้องการให้โหจี้ฉังมาที่เมืองแห่งเนี้ยเพื่อที่ว่าพอพอเวลาที่เขาเนี่ยสามารถสืบค้นคดีนี้ได้สำเร็จเนี่ย ความดีความชอบเนี่ยก็จะตกเป็นของโหจี้ฉังอ่าต้องการให้โหจี้ฉังเนี่ย อ่ามารับตำแหน่งขุนนาง ระดับสูงนะครับในแดนเจโจแทนที่ว่า คนก่อนที่โดนฟ่านเสียนจัดการออกไปนี่เอง
อ่าก็กล่าวว่าเป็นการเขาเรียกว่า วางแผนของฟ่านเสียนแหละที่ให้ลูกศิษย์ตัวเองเนี่ย มีตำแหน่งอำนาจหน้าที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าฟ่านเสียนเองเนี่ยต้องการที่จะเรียกว่าเพาะบ่มขุมกำลังของตัวเองนั่นเอง เพราะตอนนี้เขามีแค่ลูกศิษย์เด่นๆเนี่ยอยู่แค่สี่คนเขาเลยไอ้ผลักดันในคนเนี้ยโหจี้ฉังเนี่ย ให้อีกหน่อยเนี่ยมีตำแหน่งใหญ่โตไปเลยแล้วก็ได้รับความชอบตรงเนี้ยเต็มๆไปเลยคือฟ่านเสียนเนี่ยเป็นคนจัดการแต่ลูกน้องเนี่ยเอาความชอบความมีความชอบไปแล้วเพิ่มตำแหน่งมานั่นเองนะครับ
อ่าซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตัวฟ่านเสียนนะครับก็มีการสนทนาโหยี่ฉางว่าวันนี้เป็นวันเกิดนะครับของอ่า ผู้บัญชาการทัพเรือเนี่ยแขกแดนเจโจเนี่ยแหละ เขาเนี่ยได้ส่งเทียบเชิญมาให้ตัวของโหจี้ฉางหรือเปล่าซึ่งแน่นอนโหจี้ฉางก็บอกว่าก็มีการส่งเทียบเชิญมาแต่ว่าวันนี้เขาได้ข่าวว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยจะมาถึงก็เลยยังไม่ได้ไปไหนซึ่งฟ่านเสียนก็บอกว่าให้เขาเนี่ยอ่าเดินทางไปยังงานวันเกิดก่อนเลยไม่ต้องรอเขาเดี๋ยวเขาจะตามไปเองซึ่งตัวโหจี้ฉางมีการถามว่า ฟ่านเสียนเนี่ยจะไปที่งานคนเดียวไปจัดการภารกิจนี้คนเดียวหรือฟ่านเสียนก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเขาคนเดียวก็พอแล้วเพราะว่าตัวของผู้บัญชาการ ทัพเรือเขตเจโจเนี่ยชื่อว่าฉังคุนเนี่ยไม่ใช่เซียวไม่ใช่ใต้เท้าเซียวเอินเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนี้เพียงแค่คนเดียวก็สามารถจัดการได้แล้วและมีการกล่าวว่า ในวันนี้ในปีข้างหน้าเนี่ย จะเป็นเรียกว่าวันครบรอบวันตายนะครับของผู้บัญชาการทัพเรือฉังคุนนี่แหละเรียกได้ว่าถ้าปีหน้าเนี่ยวันนี้ก็เรียกว่าจัดงานวันเกิดแล้ววันตายไปพร้อมๆกันเลยเรียกว่าช่วยประหยัดเวลาดี
นะเขาต้องกล่าวโหยี่ฉางเนี่ยเขาเป็นแค่บัณฑิตนะเขาไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าคนที่มีวรยุทธ์หรือว่าเก่งด้านด้านบูเขาเป็นด้านบุญอย่างเดียว ที่เขาสู้ผอมเป็นส่วนหนึ่งก็คือเขาอาจจะเกรงกลัวด้วยก็ได้เพราะว่าที่ต้องมาทำคดีเนี้เป็นเป็นคดีเรียกว่าการฆาตกรรมต่างๆซึ่งตัวโหยี่ฉางเนี่ยไม่มีวรยุทธ์แน่นอนก็ต้องหวาดกลัวเป็นธรรมดาอยู่แล้วก็เลยเออ มาที่นี่คือมาเพื่อรอรับตำแหน่งแหละ แต่เขาไม่อยู่ที่เนี่ยก็ไม่มีใครเขาเรียกว่า ทำอะไรที่เป็นสิ่งผิดปกตินะเพราะว่าตัวของฟ่านเสียนเองเนี่ย ก็เป็นคนที่มีอำนาจเพราะทุกคนรู้ว่าโหจี้ฉางเนี่ยเป็นลูกศิษย์ฟ่านเสียนหรือว่าเป็นลูกน้องฟ่านเสียนนั่นเองก็เลยเรียกว่าไม่มีใครยุ่งกับเขาเท่าไหร่ แต่ตัวโหจี้ฉางเองนี่ก็กลัวแหละเพราะว่าเป็นแค่บัณฑิตคนหนึ่งซึ่งต้องมาทำคดีเกี่ยวกับพวกสืบสวนสอบสวนพวกนี้มันก็คงจะหนักหนาสำหรับตัวโหจี้ฉาง แต่ฟ่านเสียนมาครั้งนี้เราก็จะได้เห็นแน่นอนว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยอาจจะมีการเขาเรียกว่า สังหารคนแน่นอน แต่โหจี้ฉังก็แอบกลัวแหละเห็นว่าฟ่านเสียนเนี่ยมาคนเดียว ไม่ได้พกใครมาช่วยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลยแต่ตอนนี้ก็สงสัยนะครับว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยจะนำทัพทัพม้าทมิฬมาทำไมในเมื่อ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาทำงานลอบสังหารด้วยตัวตัวเขาเองอ่าแต่เราก็ต้องมาติดตามดูนะว่าตัวฟ่านเสียนเองเนี่ย จะมีการจัดการหรือว่าดำเนินงานยังไงต่อไปนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้หรือว่าเขาจะสังหารคนสำเร็จหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูกันนะ สำหรับคลิปนี้ครับถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วเรามี Facebook Fanpage เนี่ยวิจารณ์แหลกก็อย่าลืมมากดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ